จองมาแพงด้วยตอนนั้นน่ะ หลวงปู่หงพรหมปัญโย รุ่นทรัพย์มงคลพระผงงาช้างสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ นะพิธีปุพิธีพุทธาภิเษกหกเมษายนปีสี่สาม ปีลึกด้วยนะ ปีลึกด้วยอ่ะ ไงดีวะ ไม่อยากขายเลยวะ
มีเยอะไหม
หืม
มีเยอะไหม
ฮะ
มีเยอะไหม
ไม่เยอะ
นี่เราไปดูนะสอง
สี่ร้อยห้าสิบเพิ่มหนึ่งได้ไหมได้เดี๋ยวหยิบไปแล้วหยิบใส่ไปแล้ว หยิบใส่ให้ไปแล้ว หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับรุ่นทรัพย์มงคล นะ สุสานทุ่งมน หกกันยาปีห้าสี่ ตะกรุดทองคำไม่อยากขายเลย เป็นพระผงงาช้างตะกรุดทองคำหนึ่งดอก เมื่อก่อนตะกรุดทองคำแท้แท้ๆเลยนะสวยๆเลยนะ จองอย่างแพงเลยพี่ เอาองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทแบ่งให้คนละองค์พอ จบ ที่เหลือเป็นพรุ่งนี้แล้วนะพี่ไม่ไหวแล้วครับปวดหลังแล้วครับ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกพี่สี่ร้อยห้าสิบหลวงปู่หงรู้ราคาอยู่ จบที่พี่อาสดะ พี่บุญชัยพี่เก่งพี่พรชัยพี่อาสดะหมดครับ หมดจริงๆครับพี่ นะครับรอพรุ่งนี้เด้อ ไม่ได้หยิบขึ้นมาเยอะพี่ จะต้องต่อโค้ดในยันนี่ด้วยนะโคตรสวยเลยยิบเป็ดหลวงปู่หงพระผงงาช้างตะกรุดทองคำ อ่ะ หมดแล้วมา อ่ะสักครู่นะพี่นะเดี๋ยวแอดมินจะจดยอดให้นะครับ อ่ะพี่บุญชัยสี่ร้อยห้าสิบ เก่งจังสี่ร้อยห้าสิบ พร พรชัยไปแล้วอันนี้บุญชัย สี่ร้อยห้าสิบพี่บุญชัย
อ่าเมื่อกี้พรชัยเหรอ
พรชัยกับบุญชัยคนละคน อันนั้นพี่ พรชัย พรชัยที่ไม่มีโปรไฟล์อ่ะ อันนี้พี่อาซาดะสี่ร้อยห้าสิบ หมดแล้วหมดเลย
อะไรนะ
สี่ร้อยห้าสิบ ดวงเศรษฐีเท่าไหร่ครับพรุ่งนี้เก็บให้ผมหนึ่งองค์นะครับถ้ามีปู่หงก็พี่ได้ไปแล้วไงเมื่อกี้ไงพี่จะเอาอีกเหรอ พี่เอาอีกวะล่ะ
อะไรคะนะ หมดเลย
กูห่ออะไรไว้วะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
ปิดท้าย
พระธาตุดอนเหรอ
ปู่ทิมครับ ปู่ทิมไหนพี่
ป้า
ฮะ
อันเนี้ย
องค์นั้นของพี่นั่นไง พี่อาสดะ เอาอีกหนึ่งครับ โอเคพี่พรุ่งนี้เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ครับ พี่เลสวัสดีครับ อ่ะเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าพี่ นะแอดมินผมไม่ไหวแล้วขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะพี่นะขออนุญาต